ผมกันชาแนลอยู่บริเวณอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมตลาดสดอำเภอชุมแพนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ผมกันชาแนลอยู่บริเวณทางเข้าตลาดสด เทศบาลอำเภอชุมแพนะครับ ครับบรรยากาศบริเวณ ตัวอำเภอชุมแพ ช่วงนี้ก็จะมีป้าย งานเทศกาลประจำอำเภอนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ สถานีขนส่งอำเภอชุมแพนะครับใกล้ๆกับตลาดสด เป็นทางเข้า อีกด้านหนึ่งของ ตลาดสด เข้าเลยทางเข้าทางด้านทิศตะวันตกนะครับ ครับด้านนี้ก็มีของวางขายกันทั้งสองฝากฝั่งเลยนะครับ
ลอยลอยกระทงมาลอยกระทงมากันแล้วก็เชิญน้องแก้วออกมาละวงมาลำวงมันลอยกระทงมา
เป็นมะม่วงมะม่วงนอกฤดูใช่ไหมครับ มะม่วงพันธุ์อะไรครับนี่ แก้วขมิ้นนะครับ ตลาด เทศบาลอำเภอชุมแพ โอ้อันนี้กบกบครับกบ กบตัวใหญ่ครับกบกบ ถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย ร้อยห้าสิบนะครับ อันนี้จาวมะพร้าวนะครับจาวมะพร้าว ครับพริกแห้งหอมกระเทียมนะครับเห็ด ประเภทเห็ดนะครับ ถุงละยี่สิบบาทเห็ด ฟาง
เห็ดฟางห้าสิบค่ะ
เห็ดฟางห้าสิบนะครับ
จะเห็ดอันคอนอ่ะ
ครับเห็ดขอนยี่สิบบาทครับ ครับผลไม้นะครับผลไม้สดๆใหม่ๆนะครับ ลูกพลับ องุ่น อันนี้เป็น ลำไย แก้วมังกรนะครับแก้วมังกร หมากก็มีนะครับหมากพลูก็มีนะครับ ไปรับมาจากไหนครับเนี่ย พวงละกี่บาทครับนี่
ห้าสิบครับ
ห้าสิบครับอันนี้ยาสูบนะครับยาสูบ ประเภทหมากประเภทพลูประเภทเคี้ยวหมากนะครับ อันนี้ประเภทผักนะครับด้านนี้ ครับปลาครับปลานิลนะครับปลานิล ทั้งที่ทำแล้วหนึ่งร้อยสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ยังเป็นๆก็มีนะครับ หอยแครงหอยแมงภู่นะครับ สดสดใหม่ๆนะครับ ลูกใหญ่
ทางบ่ได้เอามาขายแต่ขายแต่หอย
หอย หอยแครงตัวใหญ่นะครับนะครับ อ๋อสวย กุ้งนะครับกุ้งทะเลนะครับสามร้อยสามร้อยสี่สิบ ปลาหมึกนะครับ ครับหม่ำหม่ำ หม่ำคุณเอนะครับ หม่ำใหญ่ๆไส้กรอก โอ้น่ากิน สแกนก็ได้เงินสดก็ได้นะครับ แม่ค้าก็ รอรับเงินจากท่านผู้ซื้ออยู่นะครับแม่ค้าใจดีนะครับ ตรงนี้สายหวานนะครับสายหวานนะครับ หลายหลากสีนะครับคนสวยก็หวานนะครับยิ้มหวานนะครับ ข้าวปุ้นนะครับข้าวปุ้น ผักปลอดสารพิษนะครับ ไก่สดนะครับข้อไก่ปีกไก่ไก่ชิ้น ร้านแม่อ้วนไก่สดนะครับ ครับร้านนี้ไส้กรอกนะครับ หม่ำก็มีนะครับ หม่ำใหญ่ๆยาวๆไส้กรอกน่ารับประทานร้านพลอยแก้วชุมแพนะครับ ชนะเลิศอันดับหนึ่งหม่ำไส้กรอกอีสานกุนเชียง ปลาทูเข่งใหญ่ๆนะครับกี่บาทครับแม่ค้าเข่งนี้ ห้าสิบบาทที่แพ็คก็ สี่สิบ ชุดนี้ก็ราคาก็ลดหลั่นไปตามขนาดนะครับ ปลาทูนะครับปลาทู ครับตรงนี้เป็น พืชผักผลไม้นะครับ ทั้งแห้งทั้งสดนะครับ สแกนได้เงินสดได้นะครับ ครับด้านนี้ก็จะเป็นของชำนะครับตลาดสดเทศบาลอำเภอชุมแพนะครับใหญ่นะครับ ผมเดินไม่ทั่วเลยนะครับ ช่วงนี้ก็สายๆหน่อยประมาณสามโมงสี่โมงเช้านะครับ ครับพิซซ่านะครับพิซซ่าวิธีทำกลับมาวิธีทำการทำนะครับเนี่ยแม่ค้าคนสวยกำลังเอามากระเม็นในการทำพิซซ่านะครับ พิซซ่าฮัทไหม
ไม่ฮัดค่ะ ไม่ฮัดนะคะ
อันนี้อบอบแล้วเนาะ
ครับผม
เป็นร้านของชื่อร้านอะไรครับเนี่ย จะได้บอก
ของคุณอ้อครับ
คุณอ้อนะครับอยู่ตลาดสด เทศบาลอำเภอชุมแพนะครับ
ครับผม มีครับ
ครับพิซ
ครับหิว
พิซซ่าจิ๋วนะครับใส่กล่องแพ็คเรียบร้อยนะครับพร้อมรับประทานนะครับ ส่งทางออเดอร์ด้วยไหมครับเนี่ย
ค่ะ
อ่า
สั่งออเดอร์ส่งด้วยค่ะ
ออเดอร์ส่งด้วย ครับสวยงามครับน่ารับประทาน
แก้วกุ้ยช่ายกินไหม
ครับปกติ
ครับ
วันธรรมดาก็จะเป็นตลาดผักใช่ไหมครับตรงนี้ตรงนี้ก็มีเสื้อผ้ามามาแจมด้วยนะครับ วันนี้เป็นเสาร์อาทิตย์นะครับ เปิดทั้งวันเลยครับเนี่ย
ครับผมสองวันเลยครับ
ถ้าวันปกตินี้ก็คือเปิดทั้งวันใช่ไหมครับเนี่ยครับตรงนี้เป็นส้มนะครับขออนุญาตครับ บางมด สายน้ำผึ้งครับ
ดันไปเฮ็ดหยังเป็นบ้า
ครับด้านหลังตรงนี้ก็เป็นบขสนะครับ ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารตามสั่งนะครับ ทางด้านนี้ ครับปลาเผานะครับปลาเผาตัวใหญ่ ๆ นะครับ ชุดละกี่บาทครับเนี่ยตัวละกี่ร้อยห้าสิบขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นก๋วยจั๊บใช่ไหมครับ
ก๋วยจั๊บต้มเส้น
ต้มเส้น ครับ ไก่ย่างนะครับ ไก่ย่าง พร้อมรับประทานนะครับ ไก่ย่างสแกนได้ตลาดสดเทศบาลอำเภอชุมแพนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับมีผลจากการไปเดินตลาดมานะครับ เราก็ได้สิ่งนี้นะครับ ตลาดสดเทศบาลอำเภอชุมแพนะครับ ครับกินระหว่างทางนะครับ ผมกันชาแนลตลาดสดเทศบาลอำเภอชุมแพนะครับ ขอบคุณมากติดตามชมผมกันชาแนลในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ